ผมเนี่ยต้มเหล้าขายสุราเถื่อนเราก็ต้องชิมด้วยทั้งกินทั้งขายต้มกี่ครั้งก็เมากินเหล้าเมายาไปทุกสิ่งอย่าง พ่อแม่ผมก็ไม่รู้หนังสือแต่แม่ผมคิดว่าตั้งใจเรียนนะลูกนะจะได้ไม่ลำบากเหมือนแม่พ่อแม่ก็ต้มเหล้าขายส่งลูกเรียนมาผมเนี่ยเป็นครูเราก็ได้แต่สอนคนอื่นก็ไม่เคยสอนตัวเองเลยนะว่าต้องอย่าฆ่าอย่าลักศีลห้าข้อเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องราว มีพี่หกคนผมเป็นลูกคนเล็กรับราชการหมดเลยนะครับพอหลังจากพ่อแม่ตายเงินเดือนน้อยก็ไม่รู้จะทำไงที่จะเอาโฉนดเนี่ยให้มีค่าได้ก็เลยให้ทนายจัดการตั้งเป็นผู้จัดการมรดกศาลก็ให้ขึ้นศาลเป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็มาประกาศเดือนหนึ่งมีมีใครมาขัดแย้งผมก็ได้เป็นผู้จัดการมรดกผมจะไปขายก็ได้ไปจำนองก็ได้ไม่มีใครรู้เลยครับเอาโฉนดเนี่ยซึ่งเป็นของมรดกเอาไปกู้นอกระบบผมเลยไปกู้เงินมาสี่แสนก็ไปใช้หนี้นู่นนี่นั่นหลังจากนั้นก็หายไปไหนหมดเลยครับโดนโกงครับทีนี้มันก็ทุกข์สิครับเพราะว่าโฉนดเนี่ยมันเป็นของมรดก ผมดำเนินชีวิตผิดพลาดมันเหมือนกับเราโกงพี่น้องอ่ะเพราะผมไม่ได้บอกใครเลยครับมันนั้นไม่มีใครรู้มันเหมือนผมขโมยของในบ้านผมก็คิดเงินเดือนก็น้อยแล้วสี่แสนจะเอาเงินที่ไหนไปถ่ายโดนโกงคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย โชคดีที่ผมมีกัลยาณมิตรท่านก็ชวนอาจารย์ไปวัดไหมผมก็ได้โอกาสในนั้นจะตายว่าเออไปวัดสักครั้งไปเอาบุญท่านบอกว่าวัดพระธรรมกายผมก็ไม่รู้ว่าวัดพระธรรมกายอยู่ที่ไหนปตีห้าก็มีรถตู้มารับหน้าบ้านผมก็ได้มาครบเลยสี่คนลูกสาวสองคนผมก็ได้ฟังเทศจากหลวงพ่อผมก็ได้สติเออว่าเราจะตายทำไมวะถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ไม่แน่เราอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ผมก็เปลี่ยนความคิดนี่ครับเป็นจุดพลิกผันชีวิตเลยพี่ชายผมพูดดีมากบอกว่าไอ้น้องทำหายไปแปลงหนึ่งก็ไม่เป็นไร ผมก็ได้คำสอนจากหลวงพ่อเนี่ยแหละเราทำมันก็เกิดกับตัวเราเองก็ยังโชคดีที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเราก่อนครูไปเรียนรู้มาครูไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครูเอาวิชาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละไปบอกนักเรียนใครทำใครได้สอนให้เขารู้คุณค่าของชีวิตว่าการที่เราได้เกิดมาเนี่ยมันยากเหลือเกินมีมนุษย์เท่านั้นที่สามารถทำความดีได้ ชักชวนครูให้มารู้เรื่องราวเหล่านี้มีวีสตากี่ครั้งผมก็ชวนเด็กมาวัดชวนบวชเณรก็ทำทุกอย่างเด็กก็ดีนะครับถ้าเปลี่ยนแปลงเขาก็ไม่ดื่มน้ำเมาผมก็ใช้คำพูดว่าเพื่อนดื่มเราไม่ดื่มแล้วก็มาวันอาทิตย์ต้นเดือนแม่บ้านผมก็จะทำกับข้าวมากินกันในรถเป็นครอบครัวที่ดีอ่ะมันเหมือนกับเราได้รอดชีวิตมาผมก็ชวนให้คนอื่นมาวัดจัดรถทุกเดือนเป็นต้นแบบของตัวเองให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นหลวงพ่อบอกอ้าวบวชบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ก็บวชมันเปลี่ยนแปลงชีวิตผมจากเคยเที่ยวดื่มกับเพื่อนเดี๋ยวนี้เราไม่ดื่ม ได้เงินจากบำนาญครูซื้อที่ดินไว้ตอนนี้ก็ทำบ้านจัดสรรอสังหาริมทรัพย์สร้างหลังแรกเสร็จก็ขายตอนนี้กำลังสร้างหลังสองเริ่มชีวิตใหม่ว่าบุญอยู่เบื้องหลังความสุขความสำเร็จของชีวิตได้รู้เป้าหมายของชีวิตเราเกิดมาสร้างบารมีบุญเนี่ยก็จะสั่งสมเป็นบารมีมันพลิกผันมากไม่น่าเชื่อว่ามีรถคันเป็นล้านขับได้มีเงินใช้มีความสุขแล้วก็ได้รู้ว่าโอ้สีเลนะสุขติยันติผู้ที่มีศีลก็มีความสุขสีเลนะโภคสัมปทาผู้ที่มีศีลก็จะมีโภคทรัพย์เงินทองมาก็ได้มาทำบุญเลี้ยงพระได้ปฏิบัติธรรมก็มีความสุขอย่างนี้ครับ